คลิปนี้นะคะเราจะมาคุยกันในเรื่องของเพชรพลอยกันบ้าง งงไหมว่าเฮ้ยมันมาเกี่ยวอะไรกับช่องสายฝอของพี่นกนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็น ความบังเอิญค่ะ ที่พี่นกได้เรียนรู้จากตอนที่พี่นกทำคอนเทนต์นะคะ พี่นกเนี่ยทำเพจสายฝออยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จริงๆพี่นกเนี่ยขายเพชรขายพลอยด้วยคะนี้บังเอิญค่ะ ด้วยความบังเอิญในเดือนเมษาเนี่ยมันเป็นเดือนของเพชร คือเหมือนกับว่าเพชรเนี่ยเป็นแร่อัญมณีประจำเดือนเมษาทีนี้พี่นกก็กำลังโปรโมทเพชรอยู่ในเพจพี่นกอยู่ ก็ทำคอนเทนต์ ระหว่างทำคอนเทนต์ค่ะได้เรียนรู้ข้อคิดหนึ่ง ซึ่งวันนี้อยากจะนำมาแชร์ในส่วนของ คุณลักษณะของผู้หญิงหรือว่า เกี่ยวกับสายฝอที่พี่นกอยากจะมาแชร์เนี่ยแหละค่ะ ก็คือว่าความจริงกับความปลอมนะคะ ไหนๆก็จะมาแชร์เรื่องความจริงกับความปลอมในการเป็นตัวเราแล้วเนี่ย ก็แชร์เก็บความรู้ในเรื่องของเพชรพลอยนิดนึงแล้วกัน คือคอนเทนต์ที่พี่นกทำเนี่ยนะคะ ก็คือจะอธิบายให้ลูกค้าฟังค่ะว่า เพชรปลอม เพชรแท้ เพชรแท้กับเพชรปลอมเนี่ยมันต่างกันตรงไหนทำไมราคามันถึงไม่เท่ากันนะคะ มันถึงแบบต่างกันเยอะมาก ถ้าเป็นเพชรปลอมนะคะ พี่นกจะเรียกว่าเพชร CZ หรือว่า cubic นะคะ ซึ่ง เป็นเพชรที่เกิดจากในห้องแลบแล้วก็ ความใสไร้ตำหนิอะค่ะเต็มร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคัดทำให้เกิดประกายอะไรต่างๆ เต็มร้อยไม่มีที่ติ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดไหนๆก็คือไม่มีที่ตินะคะ อุตสาหกรรมเครื่องประดับใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็น Swarovski หรือว่า Pandora นะคะ เขาก็ใช้เพชรปลอมนี่แหละค่ะ เข้ามาประดับ ในตัวคริสตัลของเขาด้วยเพื่อให้มันดูสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ ก็ไม่ได้ผิดอะไรในเรื่องของการครอบครองเพชร cubic นะคะ แต่ว่า คุณสมบัติของมันเนี่ยด้วยความที่มันไม่ใช่เพชรแท้นะคะ มองด้วยตาเปล่าแทบไม่รู้ ถ้าเป็นเพชรแบบที่เขาแบบผลิตออกมาในเกรดอุตสาหกรรมที่มันดีๆหน่อยนะคะ ประกายรุ้งอ่ะมันแทบจะมองไม่เห็น ซึ่ง มองด้วยตาเปล่าแทบไม่รู้ว่านี่คือเพชรปลอมหรือเพชรแท้ แต่ ความแข็งอะค่ะมันจะเป็นความแข็ง 8.5 ในขณะที่เพชรแท้คือแข็ง 10 เต็ม 10 นะคะ คนที่แบบมองเพชรออกจริงๆจะรู้ว่าเพชรแท้แทบไม่มีประกายรุ้งนะคะ แต่คราวนี้เราไม่คุยกันในเรื่องของเพชร แต่พี่นกอยากมาคุยกันในเรื่องของการที่เราเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมค่ะ คือการที่ทำคอนเทนต์ตรงนั้นทำให้พี่นกรู้สึกว่าการที่เราพยายามเป็นใครสักคนที่ดู perfect เหมือนเพชรปลอมอะค่ะ ไม่ว่าเราจะดู perfect ขนาดไหนยังไงเราก็ไม่แพง นะคะเพราะว่า สุดท้ายแล้วพอมันผ่านบททดสอบความเป็นตัวจริงของเราอะยังไงเราก็แตกเป็นเสี่ยงๆก่อนเพราะเราความแข็งแค่ 8.5 คือยังไงเราก็ปลอมอะค่ะไม่ว่าเราจะแกล้งทำเป็นดู perfect หรือว่า ดูดีขนาดไหนแต่ถ้าเรา ไม่ใช่ของจริงก็คือไม่ใช่ของจริงนะคะคราวนี้กลับมาที่เรื่องของเพชรแท้บ้างเพชรแท้นะคะเวลาเราแบบ ราคาของเพชรอะค่ะมันจะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบ 4 C ด้วยกันซึ่งวันนี้พี่นกไม่ได้มาแบบแชร์ในเรื่องของ 4C มีอะไรบ้างแต่บังเอิญว่า C ตัวหนึ่งที่พี่นกทำคอนเทนต์แล้วก็มาเปรียบเทียบให้ฟังก็คือ C ในเรื่องของความโปร่งใสหรือว่าความไร้ตำหนิของสีของเพชรนะคะ เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าเพชรปลอมหรือเพชร CZ เนี่ยความโปร่งใสคือไร้ที่ติใช่ไหมคะเพราะเป็นเพชรอุตสาหกรรม คราวนี้พอมาเป็นเพชรแท้ค่ะด้วยความที่เพชรแท้มันเกิดจากธรรมชาติ การที่จะไร้ที่ติได้เป็นไปได้ยากมากมันต้องมีสิ่งเจือปนนะคะซึ่งในวงการเครื่องประดับเพชรเนี่ยเขาให้เป็นคะแนนเป็นเกรดใช่ไหมคะคราวนี้ไอ้สิ่งเจือปนตรงนั้นนะคะมันเป็นสิ่งที่มากับเพชรแท้อยู่แล้ว พี่นกก็เลยมองเห็นเป็นข้อคิดค่ะว่าการที่เราอะค่ะเป็นตัวจริง และยอมรับว่าคนเราอะตัวเราเองมีสิ่งที่ไม่ perfect 100% มีสิ่งเจือปนมีความไม่ perfect มีความไม่ perfect แต่มันคือความจริงตัวเราที่เป็น authentic แบบเราจริงๆนั่นแหละค่ะมันคือสิ่งที่ทำให้เราดูแพงแล้วก็ไม่มีใครสามารถ ทำลายเราได้เพราะว่ายังไงตัวเราก็คือตัวเราเราจะไม่หวั่นไหวเราจะไม่ เอ็นเอียงหรือเราจะไม่แตกสลายเวลาเจอบททดสอบอะไรที่เราแบบต้องผ่านเราจะผ่านมันไปได้เพราะเรานำตัวของเราเองจริงๆอะค่ะผ่านบททดสอบพวกนั้นเราจะไม่หลุดเราจะไม่โป๊ะเราจะไม่ แบบโชว์ ความปลอมของเราออกมาเพราะเราเป็นเพชรแท้มันยังไงความแข็งของเราคือ10เต็ม10ไม่ว่าเราจะผ่านบททดสอบอะไรเราเป็นตัวเองแล้วเราก็ไม่โป๊แตกอะค่ะดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยพี่นกแบบเอามาโยงกันได้ไงวะเนี่ยเรื่องเพชรกับเรื่องคนแต่พี่นกแบบ มีแบบตอนที่นั่งทำคอนเทนต์อะคิดถึงพวกเราจริงๆแล้วมองว่าการที่เราเป็นคนแบบ ไม่ต้อง wannabe อะไม่ต้อง wannabe แล้วก็ไม่ต้องไปก๊อปปี้ใครอะค่ะเป็นตัวแบบตัวเราอะเป็นอะไรที่แพงแล้วก็ หาคนมาแทนไม่ได้ค่ะนะคะก็อยากจะฝากไว้นะคะหัวข้อนี้คือคุณลองสังเกตรอบตัวนะในทุกวันนี้ค่ะบางทีอะอะไรที่มันก๊อปปี้อะ มันเยอะแยะไปหมดเลยเอาง่ายๆแค่เรื่องของคอนเทนต์เนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกคนแบบออกมาพูดทั้งๆที่เป็นคอนเทนต์เดียวกันอะ10คนพูดก็ไม่เหมือนกัน พี่นกไม่มีเวลาไปส่องของคนอื่นหรอกนะยกเว้นมีคนแชร์ลิงก์มาอะไรเงี้ยบอกว่านี่พี่นกรู้สิเขาแบบว่าทำนู่นนี่พี่นกรู้สึกเฉยๆนะใครอยากจะทำเป็นแบบไลฟ์โค้ชหรือว่าจะโค้ชสายฝออะไรเงี้ยพี่นกเชื่อว่ามีหลายหลายหลายโค้ชมากแต่ไม่ได้บอกว่าใครปลอมนะจะบอกว่าทุกคนมีความเป็นเขาอยู่ ทุกคนมีความเป็นตัวเองอยู่ดังนั้นเนี่ยทุกคนในเมื่อว่าทุกคนมีความเป็นตัวเองอยู่มันไม่มีใครสามารถ ก๊อปปี้ประสบการณ์ใครได้เรื่องของไอเดียทุกคนมีไอเดียคล้ายกันได้เพราะว่าอย่างธุรกิจต่างๆนะคะเขาก็มีไอเดียคนนี้แบบเฮ้ยไอเดียดีว่ะทำบ้างดีกว่าไม่ผิดการที่เลียนแบบไอเดียกันไม่ผิดแต่ว่าไม่มีใครก๊อปปี้ได้ก็คือความเป็น authenticity หรือว่าความ real ของเรานั่นแหละค่ะเลยกลับมาในเรื่องเดียวก็คืออยากให้ทุกคนเป็นตัวจริงเป็นตัวเองอะค่ะ โดยที่ยอมรับในเรื่องของการที่มีตำหนิเรื่องของความไม่ perfect ความที่มีอะไรเจือปนเล็กๆน้อยๆแต่นั่นคือเพชรจริงๆที่เกิดจากธรรมชาติไงคะไม่ใช่เพชรจากในห้องแลบที่ดูทุกอย่างหู perfect ไปหมดเลยแต่สุดท้ายราคาไม่แพงค่ะแค่ 8.5 โดนอัดนิดนึงก็แตกแล้วเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ รักในความเป็นตัวเองรักในความเป็นตัวเรานะคะอย่าไปเป็นก๊อปปี้ใครเลยนะเป็นตัวเรานี่แหละไม่มีใครก๊อปปี้เราได้ประสบการณ์นะคะไม่มีใครก๊อปปี้ได้ มุมมองไม่มีใครก๊อปปี้ได้ไอเดียอาจจะมีคนก๊อปปี้ได้แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครทำได้ก๊อปปี้ได้เป๊ะเหมือนกันนะคะเพชรแท้คือเพชรแท้โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ